พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันถึงพิมรี่พายภาคสอง นะครับ ภาคแรกเราก็ฟังความ ข้างเดียว คือฟังความที่คุณพิมรี่พายออกมาได้ อธิบายในเรื่อง น้ำปลาร้า ที่เธอมีปัญหาอยู่ ที่มีเจ้าของโรงงานชื่อคุณกบเนี่ยออกมา พูดคุยกับสื่อนะครับว่าเธอหมดเนื้อหมดตัว ก็เหมือนกับ โดนคุณพิมรี่พาย จะว่าโกง ก็เป็นทำนองนั้นนะครับ แต่คราวนี้ก็มาฟังอีกด้านหนึ่งบ้างนะครับตอนนี้เขาก็มาให้สัมภาษณ์เป็นเรื่องเป็นราว จริงๆ แล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับมี คนที่ร่วม โดนด้วยกันอีกคนหนึ่งก็มีคุณกบ มีคุณต่ายนะครับ ก็มาพูดถึงเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเลย ไม่ต้องเล่ายืดยาวหรอกครับ เรื่องมันมีอยู่ นิดเดียวเท่านั้นเองเอาเนื้อเนื้อไปเลย ก็คือว่าคุณกบเนี่ยนะครับ ก็ได้รับการติดต่อจากพิมรี่พาย เพื่อจะให้ทำน้ำปลาร้าส่ง ก็ มีการลองชิมกันเรียบร้อยก็ตกลงกันตามนั้นล็อตแรกก็ สามหมื่นขวดล็อตนี้ไม่มีปัญหานะครับพิมรี่พายก็จ่ายตังค์เรียบร้อย แล้วก็คุยกันว่า จะให้ทำ คนละสิบล้านขวดมีคุณกบกับคุณต่ายนี่แหละ พิมรี่พายจะสั่งโรงงานละสิบล้านขวด คุณกบคุณต่ายบอกไม่ไหว กำลังไม่พอ เอาแค่ หนึ่งล้านขวดก่อน อ่ะโรงงานละหนึ่งล้านขวด ก็ตกลงกันตามนี้ ก็ไม่รู้มีใบสัญญาหรือเปล่า และยังไม่รู้ยังไม่เห็นเพราะเขาก็ยังไม่ได้บอกอะไร เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียรูปคดีตอนนี้ก็เป็นกรณีที่จะต้องดำเนินการตามกฎหมาย แล้วหลังจากนั้น เมื่อตกลงว่าจะได้ทำน้ำปลาร้าส่งพิมรี่พาย โรงงานหนึ่งหนึ่งล้านขวดก็ดีใจ ดีใจมากๆแต่กำลังการผลิตมันไม่พอก็ต้องขยายโรงงาน เอาคุยถึงเรื่องคุณกบก่อนก็ขยายโรงงาน หมดเงินไปอีกเจ็ดล้านบาท คือเงินก็ไม่ได้มีหรอกก็ไปกู้หนี้ยืมสิน ก็ขายนู่นขายนี่เพื่อที่จะมาขายขยายโรงงาน เพื่อที่จะทำน้ำปลาร้าเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ หนึ่งล้านขวด มันจะทยอยไปเรื่อยๆทยอยไปเรื่อยๆนึกออกป่ะเป็นสิบล้านขวดเลย ทีเดียวก็ วาดฝันว่าเห็น เงินอยู่ตรงหน้า ทำส่งขวดละสิบสามบาทนะครับหนึ่งล้านขวดก็เป็นเงินสิบสามล้านบาท ที่คุณกบเนี่ย ก็คาดหวังว่าจะได้อันนี้คุณกบคนเดียวกันคุณต่ายไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงกันเอาคุณกบคนเดียวก็คาดหวังว่าจะได้ สิบสามล้านบาทล็อตแรกนะ แล้วก็จะทยอยส่งไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆพอหมดล้านหนึ่งแล้วก็จะไปเรื่อยๆไปเรื่อยปรากฏว่า คุณพิมรี่พายเทครับ ไม่โอเค ไอ้ล้านขวดที่พูดกันไว้ละไม่เอาแล้ว ติดต่อก็ไม่ได้ติดต่อก็ยากโทรก็ไม่รับ ก็ได้แต่คุยกับลูกน้องลูกน้องก็บอกเสนอเจ้านายแล้วแต่ก็มันไม่ได้มีอะไรเลยคือผมก็เลยไม่เข้าใจว่า ทำไมคุณพิมรี่พายไม่บอกกับเขาว่าเอาไม่เอาก็บอกให้จบจบไป ให้มันเคลียร์เคลียร์ไปก็ไม่ได้เคลียร์มันก็คลุมเครืออยู่อย่างเงี้ย คือเขาก็เดินทางจากร้อยเอ็ด ไปหาพิมรี่พายไม่รู้อยู่ที่ไหนอยู่กรุงเทพมั้งเดินทางไปเดินทางมา ก็คาดหวังว่าเป็นอย่างนี้ คุณพิมรี่พายบอกว่า เมื่อเป็นข่าวออกมาบอกว่าไอ้น้ำปลาร้ามันไม่ได้มาตรฐานมันไม่อร่อย มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้ก็เลยยกเลิกก็เลยเท อันนี้เป็นคำพูดของพิมรี่พายนะ ส่วนทางของคุณกบก็บอกว่าก็หลังจากนั้นก็เข้าไปหาแล้วแล้วก็ไปทำสูตรใหม่ทำให้ชิมใหม่ พิมรี่พายก็ชิมแล้วแล้วก็ไปให้ คนขายส้มตำหน้าโรงงานชิมอีกก็บอกโอเคเอาตามนี้นะ ก็คุณกบก็คาดว่าก็โอเคแล้วก็จบแล้ว น้ำปลาร้าก็น่าจะเป็นไปตามสูตรนี้ ก็กลับไปทำ นะครับและการขยายโรงงานเนี่ยคุณกบก็จะส่งความเคลื่อนไหว ให้พิมรี่พายดูตลอดว่าตอนนี้ถึงตรงนี้แล้วนะถึงตรงนี้แล้วนะก็คือจะให้คนพิมรี่พายมั่นใจว่าคุณกบเนี่ยจะสามารถผลิตน้ำปลาร้าส่งได้ ตามจำนวนที่สั่งมานะครับเรื่องก็เริ่มเป็นเท่านี้แหละครับ มีอยู่เท่านี้เองไม่ได้มีอะไรมากมายเลย ก็ที่มีปัญหาก็คือไอ้หนึ่งล้านขวดเนี่ย พิมรี่พายเท ก็จบไป ส่วนเรื่องที่จะมีเรื่อง อะไรมาเกี่ยวข้องไม่รู้มีการปะทะคารมมีการด่าทอมีการโวยวายมีการอะไรหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้เราไม่รู้ นะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็มีอยู่เท่านี้เอง ตอนนี้เรื่องก็อยู่ที่ศาล ทางกบก็ คุณกบก็ ให้ทนายฟ้อง คุณกบก็ต้องการที่จะฟ้อง เรียกเงิน คือต้องมาซื้อของเขาอ่ะสิบสามล้านหนึ่งล้านขวดอ่ะเป็นเงินสิบสามล้านบาทส่งขวดละสิบสามบาท แล้วก็เรียกเงิน ที่สร้างโรงงานหมดไปเจ็ดล้านบาท ก็เท่านั้นเอง แต่เหตุการณ์นี้นะครับมันเกิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับ เรื่องเพิ่งมาแดงเพิ่งมามีการ ออกมา ต่อหน้าสาธารณชนแบบนี้เรื่องมันนานมากปีกว่าร่วมสองปีแล้ว จริงๆอันนี้ก็จะผิดหรือถูกเราเป็นคนเสพข่าวนะ เราก็ต้องฟังความสองข้าง ผมจะบอกให้การทำธุรกิจเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มาโดยตลอด จริงๆเวลาเราจะทำไปส่งของไม่ต้องอะไรหรอกแค่ส่งเซเว่นเนี่ย ก็ต้องเซ็นสัญญาตามกติกาของเขา แต่สินค้าไม่ได้จัดถ่ายเขาตีกลับเขาปรับเขาอะไรโอ้เยอะแยะวุ่นวายไปหมดส่งของให้แล้วกว่าจะได้เงิน อีกกี่เดือนก็ไม่รู้นะก็แล้วแต่สัญญาของเขามันยาก ยากมากๆเลยอันนี้ก็ ส่วนทางไอ้คน คนที่สั่งก็มีปัญหาเหมือนกัน ก็ไอ้คนที่จะรับทำสินค้าให้ บางทีมันก็ทำยอดไม่ได้สินค้าไม่ได้คุณภาพอะไรมันก็มีปัญหาทั้งคู่หรอกครับในการทำธุรกิจแบบนี้ มันจึงมีสัญญาเกิดขึ้นแต่ปรากฏว่าคุณกบนี่ไม่ได้เซ็นสัญญานะเพราะว่าบอกว่าอ่านดูแล้วเป็นสัญญาทาส ก็เลยไม่เซ็นสัญญาอันนี้ก็ดูในกฎหมายว่ามันจะเป็นยังไงเกิดขึ้นจะไงนะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีคนมารุมกระหน่ำพิมรี่พาย นะ มีปรากฏคนที่มีปัญหากับพิมรี่พายขนาดไอ้เจ้าของไอ้ที่ทำแบบทัพเปอร์แวร์กล่องทัพเปอร์แวร์ เป็นเงินล้านหกอ่ะบอกว่าได้ตังค์ไปสองแสนอีกล้านสี่ไม่ได้ตังค์ ไม่ได้ตังค์ก็เหมือนกับพิมรี่พายเบี้ยว อันนี้พิมรี่พายก็ยังไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องประเด็นนี้ ก็ไปแจ้งความก็ไปดำเนินการกันเวลาการสั่งซื้อสินค้าส่งของไปให้แล้วไม่จ่ายตังค์อันนี้มันผิดเต็มประตูอยู่แล้ว แต่เราฟัง ข้างเดียวไง ไอ้คนที่ทำกล่อง ส่งพิมรี่พายเขาก็จะบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร เขาทำกล่องพิมรี่พายสั่งมาทำส่งเสร็จไปปุ๊บ ก็น่าจะได้เงิน หนึ่งล้านหกแสนบาทปรากฏไม่ได้เงินได้เงินแค่สองแสนอีกล้านสี่แสนเขาก็บอกอย่างนี้ แล้วก็เขาไม่ได้บอกเลยว่าทำไมปัญหายังไงไม่รู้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 อย่างเดียว เฮ้ยมันคงไม่ไม่จะคงไม่เป็นอย่างนั้นนะ มันต้องมีแบบผิดสเปคหรือเปล่าต้องมีแบบ สีไม่ได้หรือเปล่าต้องมีแบบคุณภาพไม่ได้เปล่ามันก็ต้องมีมันต้องคุยกันหรือเปล่า ต้องไม่ต้องฟังสองข้างอ่ะเพราะเรื่องนี้ถ้างั้นโกงอย่างนี้มันโกงหน้าด้านๆอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ คนอย่างพิมรี่พายนะมันเมื่อไปเป็นนักธุรกิจแล้วมันก็ต้องเป็นแบบนี้ก็ต้องเคี่ยวอะครับ ต้อง ก็ต้องรอบตัวเลย จริงๆแต่ถ้ากมลสันดานเป็นคนขี้โกงผมก็ว่าไม่โอเคนะ เพราะว่าการที่คุณพิมรี่พายไป ทำกิจกรรมต่างๆที่บริจาคเงินช่วยคนนู้นคนนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีจิตใจดีแต่ถ้าคนที่มีจิตใจดีแล้วมาคิดที่จะมาโกงคิดจะมาเบี้ยว คิดที่จะมาเท คนที่ทำธุรกิจด้วยนี้มันมันก็คานไงมันก็จะเกิดความย้อนแย้ง กันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะมี ลูกน้องพิมรี่พายลูกน้องเก่าที่ออกไปแล้วก็จะออกมาโจมตี นะมันเป็นเรื่องธรรมดาอย่างนี้นะครับ ก็คนอย่างพิมรี่พายหรือคนอย่างใครก็ตาม ที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็จะมีคนทั้งชอบทั้งเกลียด ก็ดูกันไป ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องทำใจนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ใจ นะ อะไรที่พอจะ ผ่อนได้ ก็ผ่อนไป จริงๆนะครับก็เยียวยากันไป การที่จะทำให้คนคนหนึ่งหมดเนื้อหมดตัวเหมือนคุณกบเนี่ยซึ่งสร้างโรงงานเนี่ย ก็ไม่น่าโอเคนะครับเพราะมันเงินก็แค่สิบสามล้านมันก็เป็นเศษเศษเงินของพิมรี่พาย ก็ต้องดูซิว่าเป็นยังไง ถ้าเกิดมาคุยกันได้มาไกล่เกลี่ยกันแต่พอออกมาอย่างนี้มันไกล่เกลี่ยยากเลยไง ออกมาอย่างนี้มันแบบถ้าเป็นข่าวแล้วมันก็จะเป็นการเอา แพ้ชนะกันเพราะว่าการที่ออกมาแบบนี้ที่คุณกบออกมามันก็ทำให้พิมรี่พายเสียหาย มันทำให้ พิมรี่พายโดนด่า ทำให้ คนที่ ก็ไม่เชื่อใจพิมรี่พายคนที่ทำธุรกิจด้วย นะมันก็คงจะ คุยกันยากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเหตุการณ์แบบนี้ ยังไม่เป็นสื่อและพยายามหาทนายความหรือพยายามไปพูดคุย แล้วก็ ไปขู่เขาก็ได้ว่าทำไมอย่างนี้ฟ้องนะทำไมเป็นอย่างนี้ไปออกสื่อนะทำไมอย่างนี้ไปอย่างนี้นะมันก็ยังมีโอกาสได้ มากกว่าตอนนี้ ตอนนี้ก็ต้องทำดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วกันใครจะแพ้ชนะว่ากันไปถ้าทางคุณกบแพ้นะคุณกบจะโดน แจ้งความเรื่อง หมิ่นประมาทด้วยซ้ำไป นะก็จะซวยไปอีกเงินก็หมดแล้วยังโดนคดีอีก เพราะนั้นมันต้องระวังแล้วก็ทนายนะก็อย่าไปเชื่อมาก จริงๆอย่าไปเชื่อมากทนาย จริงๆผมมีประสบการณ์นะ เชื่อบ้างนะครับอย่าไปเชื่อมากโดยเฉพาะทนายชื่อดังต่างๆเนี่ย ไม่ต้องชื่อดังหรอกชื่อดังชื่อไม่ดังก็ต้องอย่าไปเชื่อมากต้องดู background ของเขา ดูพฤติกรรมของเขาดูนิสัยใจคอของเขา แล้วบางทีเขาก็ยุ ยุให้เป็นคดีมาแล้วแพ้ชนะไม่รู้ ต้องระวังมากๆเลยทีเดียว นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมมีหน้าที่นำเสนอ ในแง่มุมของผมนะครับ ก็จะมีคนชอบบ้างละบางคนก็ไม่ชอบบ้างละก็ไม่เป็นไรมันก็เป็นเรื่องราวซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ใครจะสามารถพูดจาให้คนชอบทุกคนจะเป็นไปได้ไง ก็ว่ากันมาก็คอมเมนต์กันมาละกันนะครับ อย่างไรก็ตามครับมาซื้อกล้วยตากผมหน่อยครับกล้วยตากบางกระทุ่มนะ ตอนนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ใหม่กำลังสั่ง ทำอยู่ ต้องอร่อยนะครับก็จะมีบ๊วยสามรส นะครับแล้วก็มี มะเขือเทศอบแห้งตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะเอามาขายในช่องนี้ นะอันนี้กล้วยตากนะครับกล้วยตากบางกระทุ่มซึ่ง คุณวันอยู่บำรุงก็ให้ฉายาผมว่ายูทูบเบอร์ขายกล้วยตากนะครับขอบคุณคุณวันมากๆผมขายห้าซองสองร้อยบาทครับ ค่าส่งฟรีสำหรับท่านที่จะบูชาพระพุทธชินราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชค รุ่นนี้ลุงจ่าครับจ่าสิบเอกดรทวีบูรณเขต ท่านเป็นผู้ที่ สร้างนะครับในวัยเก้าสิบเอ็ดปีท่านเป็นศิลปาจารย์แห่งชาติมีหน้าตัก ห้าจุดเก้า นิ้วมีหน้าตัก เก้า นิ้วมีหน้าตัก สิบสอง นิ้วนะครับก็สอบถามรายละเอียดมา เช่าไปบูชานะครับรับรองไม่ผิดหวังราคาขึ้น ทุกวัน สำหรับ มีเหรียญด้วยครับเหรียญก็สองร้อยเก้าสิบพร้อมค่าส่งเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะส่งรถ รถที่สั่งมาพรุ่งนี้ จะส่ง ให้กับ เพื่อนๆทั้งหมดแล้วก็รวมทั้งมีกล้วยตากด้วยทนายที่กรุงเทพสั่งกล้วยตากมานะครับเข้ามาพูดคุยกับผมครับใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย inbox เข้ามาหรือจะ โทรคุยไลน์คุยก็ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ มันเบอร์โทรด้วยเบอร์ไลน์ด้วย สำหรับท่านที่สนับสนุนผมนะครับสนับสนุนช่องก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ เลขบัญชีก็จะขึ้นหลังจากผมพูดจบเช่นกัน ท่านที่เข้ามาดูในช่อง YouTube แล้วถ้ายังไม่กดติดตามนะครับช่วยกดติดตามให้ผมด้วยถ้ากดติดตามแล้วช่วยกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆขอท่านมีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกฤษช วิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน